สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามานำเสนอให้ชมกับรถกระบะมือสอง รถมือเดียว แคปเปิดได้ใช้งานสะดวกทรงสวยด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Nissan navara ค่ะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power แคปเปิดได้ เครื่องดีช่วงล่างแน่นภายในสวยสะอาดค่ะ ภาษีเต็มนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เอกสารมีครบนะคะ รถสวยพร้อมขับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้ สนใจทักไปคุยโดยตรงผู้ขายตามเบอร์โทร ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดเบื้องต้นไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดค่ะ ไม่มีกักข้อมูลนะคะ ใส่ให้ทั้งหมดเลย สนใจเน้นติดต่อกันโดยตรงและเดินทางไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ไปตรวจสอบสภาพรถเอกสารต่างๆให้ชัดเจนด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าใดๆ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ